บทที่สี่สิบหก เทพทองหยด วันรุ่งขึ้น สมภารวัดป่ามะม่วงเดินทางเข้ากรุงเทพพร้อมพระลูกวัดอีกแปดรูปเพื่อไปเจริญพระพุทธมนต์ในงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดของโยมสุนี ซึ่งได้นิมนต์ท่านไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เดือนที่แล้ว บ้านโยมสุนีอยู่เลยสนามบินดอนเมืองไปทางทิศตะวันออก นายสมชายขับรถไปตามแผนที่ที่สามีโยมสุนีเขียนไว้ให้ และไปถึงก่อนเวลาเจริญพระพุทธมนต์ประมาณสามสิบนาที นิมนต์หลวงพ่อค่ะนิมนต์ข้างในเลย โยมสุนีออกมาต้อนรับและนิมนต์ท่านพระครู พร้อมพระภิกษุอีกแปดรูปเข้าไปในบ้าน แม้เจ๊สวยจัง ยังกะสาวอายุยี่สิบต้นๆนายสมชายออกปากชม โยมสุนีซึ่งอยู่ในชุดไหมไทยสีฟ้าอ่อนถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เมื่อได้รับคำชม วันนี้กี่ขวบแล้วล่ะ ท่านพระครูเย้าบ้าง นึกเห็นภาพเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ซุกซนเสียยิ่งกว่าเด็กผู้ชายตัวโตๆหลวงพ่ออายุเท่าไรล่ะ ทำไมต้องย้อนถามอาตมาด้วย เพราะหนูเคยบอกว่าถ้าหลวงพ่ออายุเท่าไรก็เอาสิบลบที่เหลือเป็นอายุหนู ท่านพระครูคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง จึงพูดขึ้นว่าอ้าว นี่ห้าสิบแล้วหรือ เวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะ อาตมายังนึกเห็นภาพผู้หญิงจอมแก่นที่ปีนขึ้นไปนั่งบนยอดไม้ เพื่อซุ่มดูเครื่องบินญี่ปุ่นมาทิ้งระเบิด แก่นจริงๆนะโยมน่ะ หนูก็เห็นหลวงพ่อนอนให้เตี่ยกับแม่หนูป้อนยาเมื่อไม่นานมานี้เองเหมือนกัน นิมนต์เข้าไปบ้านเถอะค่ะเดี๋ยวจะได้คุยต่อ ท่านพระครูจึงเดินนำหน้าพระลูกวัดเข้าไปในบ้าน นั่งบนอาสนะเรียบร้อยแล้ว โยมสุนีจึงพาลูกชายและญาติมิตรมากราบท่าน เจ๊ใหญ่ก็มาร่วมงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดของน้องสาวด้วย โยมเจ๊ใหญ่สบายดีหรือ ท่านทักทายพี่สาวคนโตของโยมสุนีที่น้องๆพากันเรียกว่าเจ๊ใหญ่ สตรีวัยหกสิบเศษผู้นี้เคยหุงข้าวให้ท่านกิน สมัยเมื่อท่านไปนอนป่วยอยู่ในกระท่อมของหมอจีนผู้ใจบุญที่ช่วยชีวิตท่านไว้ นายหมั่นแซ่ตั้งเป็นชื่อของหมอจีนคนนั้น คนที่ท่านจะระลึกนึกถึงบุญคุณของเขาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ สบายดีจ้า หลวงพ่อคงงานยุ่งมากสินะ ได้ข่าวว่าคนพากันไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงกันมากเหลือเกิน ฉันเสียอีกที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยสักครั้ง เมื่อไรจะไปละโยม อาตมาจะได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณของโยมบ้าง อาตมาไม่ลืมหรอกนะ ที่โยมเคยหุงข้าวให้อาตมากินเมื่อหลายสิบปีก่อนโน้น นี่โยมสาโรธไปไหนล่ะ ท่านถามถึงสามีของโยมสุนี เดี๋ยวคงลงมาค่ะ หนูกลุ้มใจกับเขาจังไม่รู้จะทำยังไง ไปกลุ้มใจกับเขาทำไมล่ะ หรือว่ากลัวเขาจะไปมีคนอื่น ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะโยม จะได้มาช่วยกันทำมาหากิน ภิกษุวัยใกล้หกสิบพูดยิ้มยิ้ม อย่างเฮียนะหรือจะมีคนอื่น หนูเห็นเขาทำงานงกงกทั้งวันทั้งคืน จะมีเวลาที่ไหนไปมีคนอื่น แต่ถึงจะมีหนูก็ไม่สนใจหรอกค่ะหลวงพ่อ แต่ที่หนูกลุ้มใจก็คือ เฮียเขาไม่ศรัทธาพระ พูดให้ตรงกว่านั้นก็คือเฮียเขาเกลียดพระ ไม่นับถือพระสงฆ์องค์เจ้า หนูเลยกลุ้มใจกลัวว่าเขาจะตกนรก ไม่ตกหรอกโยม อาตมาไม่ตำหนิโยมสาโรธเพราะอาตมาเองก็เคยเกลียดพระมาก่อน แต่อย่าลืมนะ มันเป็นกฎแห่งกรรม เกลียดสิ่งไหนเจอสิ่งนั้น อาตมาเกลียดพระเลยต้องมาเป็นพระ แปลว่าอีกหน่อยเฮียเขาจะต้องมาบวชเป็นพระหรือคะ เจสุนีถาม หากสามีไปบวช เธอจะดีใจมาก แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องบวชที่วัดป่ามะม่วง เพราะถ้าไปบวชที่วัดอื่น อาจจะเกลียดพระหนักขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ไม่ต้องถึงกับบวชหรอกโยม อาตมาจะทำให้เขาหายเกลียดพระโดยไม่ต้องบวช เอาละ เอาไว้เป็นหน้าที่ของอาตมาที่จะเปลี่ยนเขา ลำพังโยมเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก พวกบ้านของโยมเขามีภูมิหลังคล้ายๆกับอาตมา คือเคยพบแต่พระไม่ดี แต่พูดก็พูดเถอะ พระที่ดีๆปัจจุบันก็หายากเหลือเกิน อาตมากล้าพูดได้เลยว่า คนที่มาบวชแล้วไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้เจริญพระกรรมฐาน รับรองว่าเอาดีไม่ได้ ในอนาคต พระสงฆ์องค์เจ้าเขาจะไม่นิยมปฏิบัติธรรมกันแล้ว แต่จะแข่งขันกันสะสมเงินทอง แข่งบารมีกันด้วยรถเบนซ์ แล้วก็อยากได้สมณศักดิ์ อยากเป็นใหญ่เป็นโตแข่งกับคฤหัสถ์ บ้างก็ถึงกับหลอกลวงโลกหวังเอาลาภ แต่ก่อนมีแต่คฤหัสถ์เท่านั้นที่คอร์รัปชัน แต่เดี๋ยวนี้มีพระคอร์รัปชันแล้ว และจะเพิ่มจำนวนขึ้นจนน่าใจหาย ญาติโยมที่ไม่เข้าใจก็จะพากันเลิกนับถือพระ เลิกทำบุญทำทาน เพราะไม่ศรัทธาในพระศาสนาอีกต่อไป สามีโยมสุนีลงมาจากชั้นบน ตรงเข้ามากราบท่านพระครูอย่างไม่เต็มใจนัก เพราะมีอคติต่อพระเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงมองหน้าบุรุษผู้อ่อนวัยกว่าท่านราวสิบปี ร่ายคาถามหานิยมของสมเด็จโต เมตตคุณังอรหังเมตตา สามจบอย่างรวดเร็ว แล้วจึงคุยต่อ นายสาโรธได้สัมผัสพลังเมตตาจากท่านก็คลายความเกลียดพระลงครึ่งหนึ่ง นั่งฟังท่านสนทนากับภรรยาและญาติมิตรด้วยความสนใจ กระทั่งได้เวลาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ครั้นพระภิกษุสงฆ์จากวัดป่ามะม่วงเจริญพระพุทธมนต์จบลง ซึ่งใช้เวลาประมาณสามสิบนาที ญาติโยมก็ช่วยกันถวายภัตตาหาร นายสาโรธกุลีกุจอเข้ามาช่วยประเคน เพราะรู้สึกเอิบอิ่มใจอย่างไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้นำเงินส่วนตัวมาใส่ซองถวายพระภิกษุสงฆ์ทั้งเก้ารูป แยกต่างหากจากที่ภรรยาได้จัดเตรียมไว้ และยังใส่ซองถวายท่านพระครูเป็นพิเศษอีก ห้าพัน บาท เพื่อเป็นค่าอาหารของผู้มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามะม่วง ก่อนลาเจ้าภาพกลับ ท่านพระครูมองไปยังภาพถ่ายของโยมมัน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโต๊ะหมู่บูชา พูดในใจว่า โยมมัน อาตมาตอบแทนบุญคุณโยมมันด้วยการทำให้ลูกเขยของโยมหายเกลียดพระ ลูกเขยของโยมเขาเป็นคนดี รักลูกรักเมียและขยันทำมาหากิน อีกหน่อยโยมสุนีจะกลายเพศเป็นเศรษฐี เพราะมีสามีขยัน ลูกเขยโยมคนนี้เขาขยันมาก ขยันไม่มีใครเทียบเทียมได้ ในอนาคตเขาจะทำงานจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หลวงพ่อครับ ผมขออะไรหลวงพ่อสักอย่างหนึ่งจะได้ไหมครับ นายสาโรธถามขณะมาส่งท่านพระครูที่รถ โยมจะขออะไร ถ้าให้ได้อาตมาก็ไม่ขัดข้อง หลวงพ่อให้ได้แน่นอนครับ เว้นเสียแต่จะไม่ให้ ต้องให้สิ ถ้าให้ได้อาตมาจะไม่ให้ได้อย่างไร โยมจะขออะไรล่ะ ท่านถามอีก คือผมจะขอว่าให้หลวงพ่อมางานทำบุญวันเกิดของโยมสุนีทุกปีได้ไหมครับ ผมตั้งใจว่าจะจัดงานทำบุญวันเกิดให้เขาทุกปี ถ้าอาตมาไม่อาพาธเจ็บป่วยหรือติดธุระอะไรก็จะมา เว้นเสียแต่มีเหตุขัดข้องมาไม่ได้จริงๆ ท่านพระครูรับปาก เพราะเห็นว่าพอจะสงเคราะห์ได้ อย่างน้อยก็เท่ากับได้มาอุทิศส่วนกุศลให้กับโยมมัน หมอจีนที่ช่วยชีวิตท่านไว้เมื่อเกือบสี่สิบปีมาแล้ว ขอบคุณครับที่หลวงพ่อรับปาก เขาประนมมือไหว้ ไม่รบกวนหลวงพ่อมากไปหน่อยหรือเฮีย โยมสุนีพูดอย่างเกรงใจเพราะรู้ว่าท่านมีภารกิจที่ต้องทำอีกมากมาย ไม่เป็นไรนะนานทีปีหนถึงจะรบกวนท่านสักครั้งเฮียจะได้มีโอกาสทำบุญทุกปีไงล่ะ เขาบอกภรรยา งั้นก็ตามใจเฮียแล้วกัน หนูต้องขอขอบคุณหลวงพ่อที่เมตตาและหนูจะไปเข้ากรรมฐานค่ะ เจ้าของวันเกิดให้สัญญา ฉันจะพยายามไปกับสุนีเขาเจ้าหลวงพ่อ เจ๊ใหญ่พูดบ้าง แล้วโยมสาโรจน์ล่ะไปกับโยมสุนีนะ คงไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อถ้าไปพร้อมกันทั้งสองคนเดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลร้าน ให้สุนีเข้าไปก่อนก็แล้วกัน บุรุษวัยเดียวกับภรรยาพูดบ่ายเบี่ยง แท้จริงเขาห่วงงานไม่อยากทิ้งงานไปแม้แต่วันเดียว หลวงพ่อคะภรรยาทำบุญแล้วสามีจะได้ด้วยหรือเปล่าคะ โยมสุนีถาม ว่ากันตามหลักการแล้วไม่ได้เพราะทำกรรมแทนกันไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สมมุติว่าโยมใส่น้ำหอมแต่โยมสาโรธไม่ได้ใส่ แล้วโยมคิดว่าโยมสาโรธจะหอมเหมือนกับโยมหรือเปล่า จะหอมได้ยังไงล่ะคะหลวงพ่อ คนไหนใส่คนนั้นก็หอมใครไม่ได้ใส่ก็ไม่หอมหนูพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ นั่นแหละการทำบุญก็เหมือนกันใครทำใครได้ จริงอยู่บางครั้งเราก็ทำบุญอุทิศให้กันได้แต่ก็เหมือนกับเราไปอาศัยข้าวเขากิน จะกินของเขาทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ได้ต้องหาของเรากินเองถึงจะถูก เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังพึ่งบุญจากคนอื่นเท่านั้น ต้องสร้างบุญของเราเองด้วย นะโยมนะ ท่านหันมาพูดกับโยมสาโรธ ครับหลวงพ่อ ต่อไปนี้ผมจะสร้างบุญกับหลวงพ่อทุกปีด้วยการนิมนต์หลวงพ่อมางานทำบุญวันเกิดของสุนี แต่จะให้ไปเข้ากรรมฐานผมคงไปไม่ได้เพราะทิ้งงานไม่ได้จริงๆคนรักงานเท่าชีวิตกราบเรียนตามตรง ข้อนั้นอาตมารู้ โยมสุนีจำคำของอาตมาไว้นะ ว่าพวกบ้านของโยมจะทำงานไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตโดยไม่ยอมหยุดพักผ่อน ไม่ดีหรือครับหลวงพ่อคนที่ทำงานจนวันสุดท้ายของชีวิตหรือพูดตรงๆก็คือทำงานจนวันตายผมว่าดีนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินให้โรงพยาบาลเขาออกความเห็น หลวงพ่อฟังเฮียเขาพูดนะ เขาเป็นคนยอดงกเลยเพราะนอกจากงกงานแล้วยังงกเงินอีกด้วย จะไม่ยอมเสียเงินให้โรงพยาบาลเลย หลวงพ่อเคยเห็นคนงกอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ ผมยึดคำขวัญของจอมพลสฤษดิ์ครับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข เราอยากมีความสุขก็ต้องมีเงินเยอะๆจะมีเงินเยอะๆได้ก็ต้องทำงานเยอะๆชีวิตผมจึงมีแต่งานกับเงิน นายสาโรจน์เสนอปรัชญาชีวิตของตน ท่านพระครูจึงประนีประนอมด้วยการพูดกับโยมสุนีว่า เอาละ โยมต้องเชื่อโยมสาโรจน์เพราะเขาเป็นผู้นำ ต้องยึดคำขวัญของจอมพลป.เชื่อผู้นำชาติเจริญ อาตมาขอทำนายว่าโยมสาโรจน์จะเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานอันเป็นความเจริญทางโลก ส่วนโยมจะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ในทางโลกสามีช่วยเราได้ แต่ในทางธรรมเราต้องสร้างเองทำเอง แล้วพูดกับโยมสาโรจน์ว่า ถ้าโยมอยากเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมก็ต้องไปเข้ากรรมฐาน วัดป่ามะม่วงยินดีต้อนรับ จะไปเมื่อไรก็เชิญ ผมขอเจริญทางโลกอย่างเดียวก็พอครับ ให้สุนีเขาเจริญทั้งสองอย่างก็แล้วกัน คนรักเมียเท่ากับรักงานกราบเรียน จะเอาอย่างนั้นก็ได้เอาละอาตมาเห็นจะต้องลา จากนั้นท่านจึงขึ้นไปนั่งคู่กับนายสมชายทางด้านหน้า ส่วนพระภิกษุอีกแปดรูปนั่งด้านหลัง คืนนั้นเมื่อท่านพระครูเข้ามายังหอประชุมเจริญชัยเพื่อสอบอารมณ์ให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรม ครูใหญ่คนที่ถามหากุฏินายห้างทองหยดเมื่อคืนวานก็ได้เข้ามารายงานด้วยหน้าตาเคร่งเครียดว่า หลวงพ่อครับ ผมเห็นภาพถ่ายของนายทองหยดอยู่ที่เมรุ เขาตายไปหลายปีแล้วนี่ครับ แล้วทำไมถึงมาเสิร์ฟน้ำชากาแฟพวกผมได้ พวกผมกลัวกันมากครับ ครูใหญ่กลัวอะไรล่ะ กลัวผีนายทองหยดครับ ครูใหญ่อีกคนตอบ อีกคนจึงเสริมว่า ผมเพิ่งประจักษ์เดี๋ยวนี้เองว่า ผีวัดป่ามะม่วงดุเหลือเกิน ขนาดพวกเรามาสร้างบุญสร้างกุศลก็ยังมาหลอกหลอนได้ ผมได้ยินมาว่าผีจะกลัวพระและไม่กล้าเข้าวัด แต่ผีนายทองหยดมาหลอกถึงในวัด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะในห้างทองหยดไม่ได้เป็นผีนะสิ ถ้าเป็นผีจะมาเสิร์ฟน้ำชากาแฟได้หรือ แถมยังสวมชุดขาวเหมือนพวกโยมอีกด้วย ใช่ไหมเล่า ท่านพูดเพราะรู้ ที่รู้เพราะเห็น ก็คนตายไปแล้ว ถ้าไม่เรียกผีแล้วจะเรียกว่าอะไรครับ ครูใหญ่คนที่นั่งหลังสุดถามขึ้น เรียกเทพสิ อาตมากำลังจะบอกว่านายห้างทองหยดไปเกิดเป็นเทพถ้าเป็นผีก็ต้องตาโบแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกพวกโยมใช่ไหม แล้วพวกโยมก็ต้องเป็นไข้หัวโกนไปตามๆกัน อยากเป็นอย่างนั้นไหมเล่า ไม่อยากครับ ทุกคนตอบอย่างพร้อมเพรียงกัน เทพคือเทวดาใช่ไหมครับหลวงพ่อ คราวนี้คนถามเป็นบาทหลวงจากราชบุรีมีนามว่าศักดิ์ชัย ถูกแล้วเทพก็คือเทวดาซึ่งมีอยู่หกชั้นด้วยกันถ้าเหนือชั้นเทพไปก็เป็นชั้นพรหมซึ่งมียี่สิบชั้นเป็นชั้นของรูปพรหมสิบหกอรูปพรหมสี่ส่วนพวกเทพหรือเทวดาเป็นชั้นกามาวจรคือยังเวียนว่ายอยู่ในกามมีความปรารถนาในกามคุณห้าได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัส ส่วนชั้นพรหมเป็นชั้นที่ละกามคุณห้าได้แล้วผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ต้องเกิดในภูมิใดภูมิหนึ่งในสามสิบเอ็ดภูมิซึ่งจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตก็ได้ ท่านพระครูอธิบาย ไม่ใช่ยี่สิบหกภูมิหรือครับ เพราะชั้นเทพมีหกชั้นชั้นพรหมมียี่สิบ รวมกันน่าจะเป็นยี่สิบหก บาทหลวงศักดิ์ชัยแย้ง ท่านพระครูจึงอธิบายว่า อีกห้ารูปที่อาตมาไม่ได้กล่าวถึงก็คือมนุษย์เดรัจฉานอสุรกายเปรตและนรก มนุษย์จัดเป็นสุคติภูมิเช่นเดียวกับเทพและพรหม สุคติภูมิจึงมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ด ส่วนอีกสี่ภูมิที่เหลือจัดเป็นทุคติภูมิ ศาสนาพุทธสอนไม่เหมือนศาสนาคริสต์เลยนะครับ ผมสงสัยจังเลยว่าทำไมแต่ละศาสนาจึงสอนไม่เหมือนกัน เก็บความสงสัยไว้ก่อนขอให้ตั้งใจปฏิบัติแล้วความสงสัยก็จะหายไปเอง เมื่อไรที่เข้าถึงสัจธรรมเมื่อนั้นก็จะหายสงสัย การเข้าถึงสัจธรรมเข้าได้ด้วยการปฏิบัติ เอาละ แล้วโยมจะพบคำตอบด้วยตัวเอง ท่านรู้ว่าบาทหลวงผู้นี้บำเพ็ญบารมีมามากพอที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้ และจะได้ที่วัดป่ามะม่วงแห่งนี้ ส่วนครูใหญ่ทั้งหลายนั้นยังไม่มีผู้ใดบารมีแก่กล้าพอจึงต้องรอให้ถึงเวลาเสียก่อน หลวงพ่อครับเทพก็มาปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นได้หรือครับ ที่หลวงพ่อบอกว่านายทองหยดเป็นเทพทำไมเขาไม่อยู่บนสวรรค์ทำไมยังมาวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ ครูใหญ่คนหนึ่งถามขึ้น เพราะเขาต้องการสร้างบารมีให้แก่กล้ายิ่งขึ้น ปกติพวกเทพจะไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่า กลิ่นตัวมนุษย์นั้นย่อมปรากฏแก่พวกเทพเหมือนซากศพ นายห้างทองหยดคงอยากได้บุญมากจึงทนเหม็นกลิ่นตัวของโยมมาช่วยเสิร์ฟน้ำชากาแฟ อาจจะหอมกลิ่นศีลของพวกผมก็ได้ครับหลวงพ่อเรียกนายทองหยดว่านายห้างเขาเป็นนายห้างขายยาหรือครับ ครูใหญ่คนที่เป็นหัวหน้าถาม ไม่ได้เป็นนายห้างขายยาเขามีกิจการหลายอย่างมีโรงน้ำแข็งโรงสีข้าวโรงเลื่อยใครๆเรียกเขาว่านายห้าง อาตมาก็เรียกตามเขา นายห้างเขามีอุปการะคุณต่อวัดป่ามะม่วงมาก ตอนโบสถ์หลังเก่าพังเขาก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงมาช่วยสร้างหลังใหม่ให้ ท่านพระครูพูดถึงความดีของนายห้างผู้ล่วงลับ ศาลาสวดพระอภิธรรมศพเขาก็เป็นคนสร้างใช่ไหมครับ คุณนายพานพบภรรยาของนายห้างสร้างเป็นอนุสรณ์ให้สามี ตอนสร้างยังมาปรึกษาอาตมาว่าจะเอาชื่อใครขึ้นก่อนอาตมาก็บอกให้เขาไปคิดเอง ในที่สุดก็เอาชื่อสามีขึ้นก่อน ท่านมิได้เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้คุณนายพานพบต้องการเอาชื่อตัวเองนำหน้าชื่อสามี เอาละใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการปฏิบัติก็ถามได้ประเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนใครยังไม่ง่วงก็ให้เดินหนึ่งชั่วโมงนั่งอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนอนหรือจะเดินสองนั่งสองก็ได้ บรรดาครูใหญ่พากันโวยวายว่าหลวงพ่อครับแค่นั่งชั่วโมงเดียวก็แทบไม่ไหวถ้าให้นั่งสองชั่วโมงพวกผมคงต้องเข้าเมรุตามนายห้างไปแน่เลย ไม่ดีหรือจะได้ช่วยกันเสิร์ฟน้ำชากาแฟผู้มาเข้ากรรมฐาน นายห้างจะได้มีผู้ช่วย ท่านพระครูถามยิ้มยิ้ม พวกผมยังไม่อยากสร้างบารมียิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับหลวงพ่อขอรับใช้ชาติไปก่อน ผลการสอบอารมณ์ปรากฏว่าบรรดาครูใหญ่ทั้งหลายไม่มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ อาจเป็นเพราะยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิตต่อไปอีกนาน เมื่อสำรวจตรวจตาดูสภาวะจิตของแต่ละคนแล้วพบว่าส่วนใหญ่พากันห่วงงานห่วงตำแหน่งห่วงบุตรภรรยาและทรัพย์สมบัติจิตใจยังไม่ปลอดโปร่งไม่ปล่อยวางจึงมิอาจเข้าใกล้อมตะธรรมได้ ตรงข้ามกับบาทหลวงซึ่งแม้จะมิได้เป็นชาวพุทธแต่มีความตั้งใจในการปฏิบัติรู้จักปล่อยวางภาระหน้าที่ไว้ชั่วคราวยิ่งไปกว่านั้นการประพฤติตนเป็นนักพรตก็ช่วยเอื้ออำนวยให้การปฏิบัติคล่องตัวและก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเมื่อท่านพระครูสอบอารมณ์ให้เขาเสร็จสิ้นลง จึงบอกเขาว่า บาทหลวงปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากเอาละ กลับที่พักไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ให้เดินจงกรมสองชั่วโมงนั่งอีกสองชั่วโมงแล้วค่อยนอน ทำได้หรือเปล่า ได้ครับ บาทหลวงศักดิ์ชัยรับคำหนักแน่น บรรดาครูใหญ่เมื่อได้ยินท่านพระครูสั่งบาทหลวงต่างพากันสงสารคิดว่าเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเจตนาจะแกล้งคนต่างศาสนา ความที่เป็นชาวพุทธแต่ในนามทำให้พวกเขาคิดเช่นนั้น